นั่นไง พี่เขานอนอยู่ นี่เราจะข้ามไปที่หมู่บ้านลาวฝั่งโน้น เราจะไปขึ้นเรือค่ะ เราได้เสียงตะโกนของเจนนี่ พี่คะเราจะเข้าเช่าเรือค่ะ บรรยากาศตอนเช้า ว่าตอนนี้กี่โมง ดูนาฬิกาแป๊บ 7:50 ดูแดด 7 โมง มหัศจรรย์อะไร พี่เป็นคนขับเหรอ เราจะไปเที่ยวลาวฝั่งนู้น อุ๊ยเขามีอุ้ยทางนู้นสวยหาดที่เขาถ่ายคลิป สวย ลำไหนคะลำนี้เหรอคะ โอเคค่ะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ
ป้าเมื่อวานอยู่กับบ้านนอก
ใช่ใช่
บ้านสมอทอดแล้วก็
แล้วก็ไปหมู่บ้านลาว
มาเที่ยวตลาดลาวครับก็
อ๋อโอเคเยี่ยมเลย
อยู่ได้อีก
ถึง5 โมงเย็นไหมคะ
ก็แล้วแต่นะครับ
เราถึงแค่บ่าย 3แล้วจะไปต่อ ใช่
แล้วแต่ครับ
ก็คือตามราคาที่คุยกับป้าเมื่อวานนะ
ครับครับ
ค่ะโอเคไม่ลุงแกรอเราโอเคขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เมื่อวานบอกไว้แล้วครับ
เออป้าเมื่อวาน เว้ย คือเราขึ้นเรือแล้ว อันนี้เรากำลังล่องเรือ อันนี้คือแจ็ค แจ็คอยู่หัวเรือ แจ็คกำลังรอรถ
เป็นไฟดับ
แจ็คอยู่หัวเรือ แจ็ครอรถอยู่ เอ๊ะ เอออันนี้คือแบบดาวรุ่งโบกมือทักทายประชาชน ซึ่งไม่มีอะไรเลยมีแต่ก้อนหิน
เราจะไปยางไซ
ใช่ เราจะไปเที่ยวกันนะครับ
คือไปน้ โขงครับผมกับแม่น้ำโขงผสมกัน
เหรอ ว้าว อันนี้คือเกาะกลางน้ำ
ถ้าเราไม่มาดูเขาก็รอฟรีเลย
เกาะ ใช่แหละ ตอนนี้เราต้องผ่านด่านตำรวจเรือก่อนนะ เพราะว่าเขาจะได้ดูว่าเราใช้เรือออกข้างนอก
เราจะสเก็ตภาพเรานะฮะ
เออใช่กองทัพเรือ นะครับเราก็จะไปต่อกัน ที่เที่ยว แล้วก็วนอู้หาดตรงนั้นสวยมากเลย
ไปได้ไหม
เด็กน้อยเด็กน้อย
ทำอะไรมาอ๋อมานี่ไงเขามา
เขามาทักค่ะออยามเบ็ด
ยามเบ็ด
อันนั้นของนี้ก็ได้ อันไหนก็ได้
พูดพร้อมกันวิวหวย
อะ ฮะ
20 เมตรโอ้
120
120 เมตร
อ๋อโท อันนี้คือกลางแม่น้ำอะไรปะกลางแม่น้ำโขงเหรอ
แม่น้ำโขงครับความลึกอยู่ที่120 เมตร
ตอนนี้120 เมตรถ้าน้ำขึ้นก็
โอ้
โอ้ my god แค่
ถ้าน้ำขึ้นก็รีบตักนะ
50 เมตรเราก็ไม่รอดแล้วค่ะ อันนี้คือ 120 ค่ะ
ถ้าน้ำขึ้นเราก็ต้องรีบตัก
เออประเทศลาว
น้ำโขงกับน้ำโขงชนกันครับกลายเป็นน้ำวน
เราจะไป
แล้วก็เกิดกลายเป็นโกโก้ครัน
ที่ประเทศลาวกันแล้ว
ช่วงหน้าน้ำฝนนะ นี่ก็เราจะเจอผู้ประสบภัย
เดี๋ยว ลาวก่อน
ทำอะไร
เย้ นี่คือประเทศ อ้าวมีรถด้วย เราจะนั่งรถออกไปไม่ได้นะ
เราจะเดินหรือจะนั่ง
ไม่เราต้องเดินอยู่ในนี้เราไปประเทศอื่นเออไม่ใช่เราไปหมู่บ้านอื่นไม่ได้เพราะว่าเขาบอกห้ามออกจากหมู่บ้านเราต้องอยู่แค่ในหมู่บ้านนี้
เราต้องจ่ายหลายมาก
บ้าเหรอเขาไม่ให้ออกไป เขาให้เที่ยวได้แค่นี้
เราจะไม่ไปจ่ายครับเราจะไปที่นู่น มีต้น จามจุรี
ประเทศลาวเขาเรียกว่า
ต้นสำสา
เรียนบ่ นี่ไง รู้สึกว่าไม้นี่มันยาวไปปะ เราต้องตาม
ต้องแถวครับ
คะ
ต้องแถวว่าเอาจากบ้านตลาดที่ว่า
อ๋อตลาดอยู่ตรงไหนคะ
แถวนะครับ
ตลาดอยู่ตรงไหน
ว่า
อ๋อ
บ้าน
ตลาดครับ บาทช่วงบาท ฮะ เออ ราคาเป็นอย่างไร คนละ10 บาท
10 บาท เขาเรียก10 บาทนะ
เออ
อ่ะ10 บาท
อายุเสียอะไรจะทาย เสียค่าบัตรอะไรจะทาย
นั่งรถนะคะ
อุ้ย
พร้อมไหม
พร้อม มากมาก มากมากครับ
คลิปนี้อยู่ที่ลาว
โอ้ที่เรา
อากาศ
โอ้ที่นี่มีไดโนเสาร์ด้วยนะ
อันนี้คือ
ว้าว
วิถีชีวิตของลาวนะคะ เราจะมีเห็นมีโรงแรมด้วย ก็จะเป็นคล้ายๆบ้านนี้ เนี่ยที่โซนเนี่ย บ้านหลังนี้น่าจะรวย เราเห็นนักเรียนลาวด้วยนะคะ
แต่งตัวสวยงามมาก
เขาแต่งตัวน่ารักมากเลยดูดิ น้องๆน่ารักมากเลย
ทำไมไม่เข้าเรียนกัน
เขาเก็บขยะอยู่นี่อันนี้คือโรงเรียนลาว
อ๋อ ไป
อ๋อ เด็กๆเด็กๆแต่งตัวน่ารักมาก ดูดิ
เกงขายาวด้วย
เออชุดเขาน่ารัก เป็นวัดที่ลาว นี่คือวัด จ้า อ่ะ ฮะ
หลงเสียแต่คนบุญกุศล
<laughs>
สมบัติไว้ให้
อืม
แล้วร่างตนเอาใจออกไป
เออ อันนี้คือสุนทรภู่กลับมาเกิดใหม่ม่วงวัดค่ะมะม่วงลาว อันนี้คือศาลาวัด ฟ้าสวยนะ
อืม เรียบง่ายนะ
ใช่ อันนี้คือวัดลาวนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะที่เขา
ให้พระให้เขาเรียกว่าอะไรพระขึ้นเทศเหรอ
ท่อง ใช่
อ๋อเหรอ พระนี่คือจำปาสักเหรอ
ไหน
ก็มีอ่านในทะเบียนรถลุง มันคือจังหวัดจำปาสักเหรอ เขาเรียกอะไรนะ ถามลุงสิ เราจะไปตลาดต่อ พร้อมไหม
นู่นคนหรือเปล่า
เอาเลย ต้องถามคนขับ ไปตลาดกันเลย
เราพา อันนี้เราจะพาคนขับไปเที่ยวตลาด ซึ่งเราบอกทางแล้ว
ไปตรงไหนอะ
ตลาด
ลุงบอกจะไปซื้อพาไปซื้อเบียร์ลาวลังหนึ่งแล้วก็แบกใส่รีเบลกลับบ้าน นี่คือจังหวัด จังหวัดจำปาสักอำเภอ
จำปาสัก สมบูรณ์อะไรพวก
อะไรสมมุติจำไม่ได้บ้านใหม่ จำปาสัก
ใบมะขามอ่อน
ระวังกิ่งมะขามกัน เออ
ลุงเนี่ยนี่
ลุงแลลี่
โซน
ลุงไล่เลย
บ้านนี้ใหญ่นะครับ160กว่าหลังคาเรือน
160กว่าต้องพูดเหมือนลาวด้วย ว่าไหมดู
160กว่า
เออ อย่าง นี่คือประเทศต่างประเทศที่แรกที่เรามาคือ
ลาว
โอเค เรามาเที่ยวลาว ต่อไปเราก็จะไปจีนถ้าเรามีตังค์
ประเทศ
เออ
คุณใส
มันก็เป็นหน้าแล้งอะเนาะมันก็จะแล้งๆนิดนึง ไม่ต่างกันกับ ที่อุบลนะจ๊ะ แล้งเหมือนกันเพราะว่ามันเขตเดียวกัน
เราอยู่ที่ญี่ปุ่น
โอ้ บรรยากาศคือเย็นสบาย
โอ้ดีครับผมกับ
ไป
กับพวก
ก็จะ
ว้าว
โว้ว <laughs> กิ้งก่า
นี่แหละที่เราอยากกิน
ลุงจับกิ้งก่าได้เยอะมาก
เราจะซื้อต่อนะครับผม
อะไร นี่คือบ้านปิดตาย บ้านไม่มีคนอยู่บ้านร้าง
อันนี้คืออะไรน้ำมักจับ
รั้ว ลวดหนาม
น้ำมักจับ
น้ำมังจับ
เฮลโล ฝรั่งเลย
ลุงตบเบาะลุงคุยกับใครอ่ะ
นะ
อ้าวมีพลังงานบางอย่าง
อ้าวทำไมรู้กับใครอ๋อ
อ้าว ลุงตบเบาะด้วยเมื่อกี้ลุงคุยกับใครอ่ะ อุ้ยมีผ้าสิ้นขายด้วยนั่นคือตลาดเหรอ
ได้นะ
อ่า
ว้าวสาวว้าว
สาวลาวขี่รถไปแล้ว อ๋ออันนี้มันเป็นร้านตัดเย็บเสื้อผ้า มีผ้าสิ้นลาวด้วยป๊าป๊าแล้วก็มีเหล้าด้วย
เอานี่ไงก็ตลาด
อ้าว ไม่มีคนคงไม่มีคนเปิดเลยอ่ะ มีแต่ผ้าป๊า มีแต่ผ้าที่แบบว่า หรือมาเช้าเกินไปเหรอ เออ
เรื่อยๆ
อ่านว่าอะไร ป้าโช
LBC
เบียร์ลาวป้ากำลังจะชิม ลองชิม
อืม อร่อย
เหมือนยอดข้าวไทยไหม
คล้ายๆครับแต่รสชาติเหมือนสมัยก่อน
ล่ะ
อืมเหมือนกินเบียร์สมัยก่อน
อืม
มันไม่แรงมาก กินไหม
เว้อ ไม่กิน คนกินเบียร์ นี่เมียซื้อให้ป้านะ
อะไรค่าขนมกับ
ผ้าขาวม้า
เบียร์
ผ้าขาวม้า
เบียร์เลี้ยงอ่ะ
ไม่ ซื้อผ้าขาวม้าให้พ่อแล้วก็ป้าซื้อเองเบียร์
โอเค ซื้อเดี๋ยวไปซื้อของเบียร์สด
เฮ้ยมันมีชุดเด็กน่ารักด้วย อ๋อมันบอก ไม่มีพวงกุญแจขายเหรอ
มีหมวกด้วย
ไหน เอ้ย ไปดูไปติดข้าง เออมัน เออมันมีอันนี้ด้วยกำไล ป้านี่เขาก๋วยเตี๋ยว
เฝอฮะเฝอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฝอ
เฟอ
เฝอเรียกว่ามันเหวอนะ
เฟอเฟอ
ไปนะผมแก้วเฮ้ย
แล้วก็ไข่ต้ม
เมาจริงไหมเนี่ยเมีย ขับรถได้อยู่เขาดีแล้ว
หรือจะไป3,000โบนะเขาเป่าแอลกอฮอล์ทำไง
เออเนาะอันเดียวก็พอแล้ว
อ้าว คนขับเมาครับ
ไม่เปล่าหรอก
เอารีวิวเส้นให้หน่อย
<laughs> เส้นครับผม
อันนี้ที่บ้านอะไรนะ บ้านใหม่เออ
อุ้ยบัตร
บ้านใหม่จำปาสัก
ที่จำปาสักครับผมอยู่ติดกับโขงเจียมฮะ
อ่า
นี่เรามากินเฝอฮะที่นี่เรียกเฝอฮะแต่ที่บ้านเราเรียกก๋วยเตี๋ยว อือหือเส้นเหมือนกันเลย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอ่ะ
อันที่นี่
เพราะที่นี่เป็นที่จำปาสัก
ที่นี่ลวก ที่นี่ลวกเหนียวกว่า
อือหือ
อร่อยเหมือนราเมงไหม
อร่อยอร่อยนี่ดูหมูอือหือมีติดมันด้วย
สุดยอดไหม
อือหือ
เดี๋ยวจะไปกินต้มปลาเขาตอนเย็น หนุ่มๆหนุ่มๆมากำลังมาเลือกซื้อสินค้า อันนี้คือ
ไปโรงเรียนไหมเนี่ย
นักศึกษาลาว
นักศึกษาวิชาทหาร
ของเล่นเยอะมากน้องกำลังสนใจ นี่บรรยากาศ 9:20ค่ะ นี่คือบรรยากาศของลาว บรรยากาศตอนนี้เวลา 9:20ค่ะ ยังค่ะยังค่ะ เดี๋ยวรอนั่งเล่นอีกแป๊บหนึ่งจ้า น้องหมา เราไปที่ไหนเจอน้องหมา ไม่มีขนมให้เลยอ่ะ โอ๊ยไปเล่นน้ำมาเหรอเนี่ย
มันหลอนเนาะ
โอ้
มันหลอน
ป้า ป้าป้าไปเล่นน้ำมา ดูดิ โอ้ เล่นน้ำ เปียกเลย เล่นน้ำเลย โอ้ เต็มเลย เต็ม ไป มาเร็ว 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 มา มา มากับพี่เร็ว เรามี เจ้าถิ่น เรามีเจ้าถิ่นพาเดิน แบบแดดๆค่ะ อันนี้คือป้อม ลาว ป้าไม่มีขนมให้น้องหมาเลย นั่งคุยกับหมา อันนี้ต้นอะไร ต้นอโรมิไร แล้วก็มีมะเขือด้วย ต้นมะเขือ นี่เราอยู่ที่ประเทศลาว ฝั่งโน้นจะเป็นประเทศไทยนะคะ สวยบ้านลาว การท่องเที่ยวโดยลิง เที่ยวเสร็จแล้วเราจะขึ้นแล้ว เพราะว่าแดดมาแล้วเรารู้สึกแบบ ร้อนแล้วค่ะทุกคน 40 องศาไม่ไหว เหนียวเหนียว
เหนียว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 เสียวเสียว
ใจตังลุง